นายชาติชาย พยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เป็นประธานในพิธีเปิดงานสานสัมพันธ์เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง สี่ ภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สี่ โดยได้รับเกียรติจากดอกเตอร์กอบศักดิ์ ภูตระกูล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ดอกเตอร์สถิต ลิ่มพงษ์พันธ์ ประธานกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ หน่วยงานภาคี พร้อมทั้งผู้นำ และสมาชิกเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองทั่วประเทศกว่า หกร้อย คนร่วมในพิธี โอกาสนี้ ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ได้มอบรางวัลการประกวดองค์กรการเงินชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้แก่กลุ่มองค์กรการเงินชุมชนที่มีการบริหารจัดการที่ดี พร้อมร่วมขับร้องเพลงตามรอยเท้าพ่อ และเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อถวายความอาลัย แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จากนั้น ดอกเตอร์กอบศักดิ์ ภูตระกูล ได้บรรยายให้ความรู้แก่สมาชิกกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ในหัวข้อ บทบาทขององค์กรการเงินชุมชน ในการลดปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจน และดอกเตอร์สถิต ลิ่มพงษ์พันธ์ บรรยายในหัวข้อ องค์กรการเงินชุมชนเพื่อสังคม ซึ่งนับเป็นอีกหนึ่งบทบาทของธนาคารออมสิน ในการเสริมสร้างความรู้ และพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง มั่นคง และยั่งยืนตลอดไป
โดยเราต้องการที่จะส่งเสริมให้กองทุนหมู่บ้านและก็สถาบันการเงินชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็งเพื่อที่จะผลักดันให้การเข้าถึงแหล่งเงินของหมู่บ้านและชุมชนต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการพัฒนาให้กับสถาบันการเงินชุมชนถึง สองร้อยหกสิบ แห่ง
ออมสินเพื่อประชาชน